สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเบิ่งลาบเทาเฮา ขาดแต่มักแข้งพี่น้องบ่มีมักแข้ง มีมักแข้งแล้วคักพี่น้อง ยังขาดผักหอมมักลิ้นไหม้สาวนุกเพิ่นกำลังซอยอยู่เนาะเพิ่นเนาะ มีครบหมดใส่ครบหมดทอแต่ขาดมักแข้งเนาะเพิ่นเนาะ สุดท้ายกันแล้วเรียบร้อยพี่น้องลาบเทาเฮาแล้วเรียบร้อย นี่ มาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆลาบเทาขาดมะแข้งเนาะเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันพี่น้องลาบเทามัน
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวกับลาบเทาพี่น้องเด้อ
นะ
จวดคือเก่า
เดี๋ยวเรากินเราได้เฮา นี่ข้าว มีติดมา อืม ยับนะ
ผมพักเนาะ
ขมมาลิ้นมามาลิ้นไหมอ่ะ ขาดแต่มะแข้ง ลาบเทาไปตุ่นมัน
นะพี่น้องเออ
เฮ้ยเป้เด้เฮ้ย
ง่ายแล้วอยู่เฮือนหมดแล้ว
บ่ได้มีใด
มันไปพูดสิ
เห็นมันได้ว่าอีดีได้ ว่ามันอยู่ในหม้อบ่ได้เห็นอีเป้เด้อ
น้องเอ๋จ้ะ
อืมบ่เห็นหอไอ้เป้บ่เห็น
อืม
มันมันอยู่หน้าเฮือนบ่
อืมเฮือนเฮือนก็บ่มี หัวเฮือนมันก็อัดอยู่
ไปใช่จ้ะ
ว่า
ถือโทรศัพท์มันบ่
อืมได้โทรศัพท์อยู่
มัน งามแล้วบ่
มันเป็นเมื่อน้ำหมอกเมฆบอกกินสารวน
บายพี่น้อง โทรศัพท์ข่อยอยู่ในนี่นะกินนี่ไปหา
แม่น มาไปน้ำที
โทรศัพท์
บ่นะเดี๋ยวจ้ะ อืม
โอ้ยถามเราเนี่ย
อืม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 
โอ้
อืมยามัน ว่ามีสมองนะ
แม่นแล้ววะ
แม่นแหละ
อืม
ลาบเทาแซ่บๆมัน เวลาไม่ทำมอนเนาะเรากิน กินเราตักไปครับ
ยังอยู่ว่าหมออืม อะไร
มาเลยจ้ะ
อย่างนั้น ไม่ไปยังไง
แซ่บลาบเทาดนแล้วไปกิน กินแต่มือสาวนอมมาแล้ว
อืมเวลาไปตอนเด็กลูก เวลาเมื่อพ่อน้องมา
กินข้าวแล้วบดทอดไข่ต้มไข่ทอด
อืม
ซ้อนให้กิน ไข่ก็มี
เวลากินบ่ข้าว กินข้าวทอดไข่กินบ่
มีอะไรมันกินจะได้มีมัน
กินบ่ข้าว กินข้าวทอดไข่กินบ่หรือต้มมี
มี
มีใช่ไข่บ่ อืมว่ะ
มันกินนะต้มหมี่เนี่ย
แม่ เยอะ
ไข่ต้มสองหน่วยหม้อหนึ่งมันกินหมดเลยนะ
บอก
มันกินที่ดอกมันกินจะข้าว
อาหารแบบนี้แหละกลัวคน
เราบ่มักบ่
สังเกตมันว่า ถ้าเรากินแล้วเห็นเราไปต้มหมี่แม่ละ กินอยู่ผมมันบ่มักนะกินได้อะ บ่บ่มัก
หืม ยังล่ะ
แม่ขี้ดี
อืม
เผ็ดปะ
อืม
ลมเย็น
มันกินเหือยังไง
ลมเย็น แล้วดูเขาตักขึ้นมาเลย
มันข่าวแล้วหนังไปเบิ่งเขาเนี่ยปลา
มาไปดู
แม่ของเรายังไม่เอาที่ เฮ้ย
ไม่ร้อน เย็นน้ำ
ไอ้น้ำใส่ถุงยางแล้วก็เอาน้ำแทง กิน
เยอะ
กินยามใดก็แซ่บเทาลาบเทา มันเป็นอาหารพื้นบ้าน ป้าขนาดเฮือนอยู่ในเดี๋ยวนี้เสียงรถยังได้ยินก็เรื่องก็เรื่องเรื่อง
รถเป่าแบบนั้นน่ะตอนผมมันก็นอน
แล้วจะสิกลัวไฟอุ่นก็ได้ แม่แน่ลูกแน่
อืม
ตัวเองแน่
เป็นบาทเดียวเลย
อืม
อยากไปเบิ่งจอบไปลุง
แม่ยังไม่เสร็จไม่แล้วจ้า แม่
อืม
น้องชูยังไม่แล้วสินะมันก็ติ้งตรงติ้งตรงติ้ง
เปรี้ยวน้ำกินนะลูก ไป เย็นเด้อ
เอาน้ำเย็น
ลาบเทาแซ่บ เจ็บบางลิ้นไม้ มักถั่วมะเขือ ใส่ปลาป่นปลาใส่น้ำ ผักบัวหัวหอม ขาดแต่มักแข้ง
อืม
มีมักแข้งแห้งคักพี่น้อง
อืมขอบใจเด้อ
แม่ให้แม่กินก่อนแล้ว
กินน้ำกันเลยพี่น้อง
ไปไปลุงมา
บ่
อืมไปลุงจ้า
สบายดีจ้าปะลูก
มาดีจ้าปะลุงว่าลัง
สบายดีจ้าปะลูก
อืม
แม่แม่แม่มันก็สอนแม่
ๆมองเออไม่ใช่รอบของแม่
แม่ไม่เห็นในห้องแน่แม่
กินข้าวก่อนลูก
แม่
ข้าวก่อนเด้อลูกเด้อ
บ่เจอปิ้งป่า
หนักก่อนมือเด้อกินข้าวก่อน
แม่อยากกวประตู
ป่าไปซิดเบ็ดอยู่ลุ่มหมดแหละแต่ป่ามา
จะแพ้เสร็จมือไหลไง
เเอาเสื้อเสร็จเลย
หลายตัวอยู่เลยพี่น้อง เออจะปิ้งป่ามากินอันนี้ คืออาหารที่เพิ่นบ่มัก
งามงามงา
ก็บ่มักปานใด
กินดีๆค่ะกินดีๆ
ถามว่ากินได้ แต่ว่า
เช็คหมากัดก้นมัน
ดำคำสองคำแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้
หมากินดมก้น
อ่ะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อบ่าวจีน่าสาวนกแล้วก็
บ๊ายบาย บ่าวสาวไทยบ้าน
บ่าวสาวไทยบ้านเด้อพี่น้องลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย